สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะมื้อนี้เฮาก็มา สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆเนาะครับอยู่ ไฮ่อยู่นาเนาะครับพี่น้องมื้อนี้เฮาอยู่ป่ามันเนาะครับหลังจากมันไฮนาเนาะครับหลังจากเฮาได้ปลูก ไปประมาณ15มื้อเนาะครับมื้อนี้เฮาก็มาฉีด พ่นน้ำหมักขี้หมูเนาะครับพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับพี่น้องมาเบิ่งมันอายุ15มื้อครับพี่น้อง เกิดดีบ่ดีครับพี่น้อง นี่นะครับ มันพวงเพชรเนาะครับพี่น้องพวงเพชรอายุ15มื้อเนาะครับ นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ หลังจากเราได้ปลูกไปประมาณ15มื้อเนาะครับมื้อนี้เราก็สิมาฉีดน้ำหมักขี้หมูเนาะครับพี่น้อง พาพี่น้องมาฉีดน้ำหมัก ขี้หมูนำกันเลยครับพี่น้อง นี่นะครับเราก็สิ ฉีดน้ำหมักขี้หมูให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับพี่น้อง เกิดก็มีครับกำลังเกิดก็มีครับพี่น้อง นี่นะครับ สองฝั่งเลยครับพี่น้อง15มื้อฉีดเทื่อนึงนะครับน้ำหมักขี้หมูเนาะครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆเลยครับพี่น้อง อายุ15มื้อเนาะครับ นี่นะครับพาพี่น้องมาเบิ่ง มันสำปะหลังมันไฮนาเนาะครับพี่น้อง ปลูกได้15มื้อแล้วครับ แดดกำลังออกแล้วครับเฮามาฉีดตอนเช้าๆครับพี่น้อง นี่นะครับ มันไฮนาที่เฮาปลูกเนาะครับพี่น้องก็สิเกิด ได้ประมาณนี้ครับ นี่นะครับพี่น้อง กำลังงามครับพี่น้อง ตอนช่วงปลูกเฮาบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะครับพี่น้องเพราะว่า บ่ได้มีเวลามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับก็ยายวันก็ได้ ให้จ้างคนปลูกเนาะครับพี่น้อง ประมาณ2ไร่นะครับมันไฮนาเนาะครับเฮาทดลองปลูก หลังจากเฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเฮาปลูกมันไฮนาเนาะครับพี่น้อง นี่นะครับเกิดได้ประมาณ15มื้อแล้วครับพี่น้อง ต้นได้ประมาณนี้แหละครับ หลังจากเราได้ปลูกไป ประมาณ15มื้อเนาะครับพี่น้อง มันไฮนาเนาะครับ กำลังเกิดแล้วครับพี่น้องเกิดแท่ง ยอดขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง กำลังต้นงามๆพอดีครับพี่น้อง เดี๋ยว พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับ มันอายุ15มื้อเนาะครับพี่น้อง ก็สิ กำลังเกิดเนาะครับ นี่นะครับพี่น้อง แดด กำลังมานะครับตอนเช้าๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับ มันพวงเพชรเนาะครับพี่น้อง อายุได้15มื้อเนาะครับ นี่นะครับ กำลังแตกขึ้นมาครับพี่น้อง น้ำหมอก ก็มีเนาะครับพี่น้องน้ำหมอกเนาะ ตอนเช้าๆครับพี่น้อง ยังมีน้ำหมอกอยู่เนาะครับ ข้างนะครับ นี่นะครับ ก็เกิดดีอยู่เนาะครับพี่น้อง มัน พวงเพชร อายุ15มื้อเนาะครับ ปลูกมันไฮนาครับพี่น้อง กำลัง แตกยอดขึ้นมางามๆครับพี่น้อง นั่นล่ะน้ำค้างครับพี่น้อง นี่นะครับ ปลูกช่วงต้นเดือนธันวาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่20ธันวาเนาะครับ นี่นะครับ ฮองพื้นไปรอบเดียวครับพี่น้อง ฮองพื้นรอบเดียว เฮากะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะครับเฮาฮองพื้นรอบเดียวเลยครับพี่น้อง นี่นะครับกำลัง แตกขึ้นมาเนาะครับ ตัวน้อยๆนะครับพี่น้อง นี่นะครับ กำลังแตกขึ้นมาก็มีครับพี่น้อง กำลัง แตกขึ้นมาเนาะครับ 2-3 มื้อหันลมครับคักครับพี่น้อง หน้าดินก็สิแห้งจักหน่อยเนาะครับ ปลูก ประมาณ5-6เดือนเฮาก็กู้แล้วครับพี่น้อง มันไฮนาครับ นี่นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งการเกิดการแตกตายอดไกลๆเลยเนาะครับ เกิดดีเนาะครับพี่น้อง เกิดสู่ต้นครับ หญ้าทันได้มีครับพี่น้อง หญ้าทันได้เกิดปานใดครับ นี่นะครับ กำลังแตกขึ้นมาก็มีครับ น้อยๆขึ้นมาครับ เกิดดีเนาะครับพี่น้อง มันพวงเพชรเนาะครับพี่น้อง นี่นะครับ อายุ 15 มื้อเนาะครับพี่น้อง กำลังเกิดขึ้นก็มีครับ นี่นะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งการฉีดน้ำหมักขี้หมูเนาะครับ ฉีดมันอายุ 15 มื้อเนาะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องเลาะท่ง Channel เนาะครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิไปฉีดก่อนนะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณ สวัสดีครับ